ไปไหน
นี่
ไปไหนดี
เขามีอันนี้ด้วยเขามีไอ้นี่ด้วยเนี่ย
ไม่มีอะไร
โล่เนี่ยโล่อะ
โลก็หวานมีเหล็กเนี่ยเอาไปเผาสิวิน
โล่เขาอะไม่ได้เก็บมาเหรอ
อะไร
มึงด่าใครใช้ที่ด่าใคร
เอา
เป็นเผาสี่เวน
ไม่ด่า
อย่าตีเดี๋ยวมันโดน
ตอนตายตอนก็ด่า
ออก
อะไรไปแล้ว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 
เอาโล่มา
ไปแล้ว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 ครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
โล่มา
ทุบแม่งหนึ่งดี หวานไป
โล่ดูนะ
อ่ะอยากได้โล่ใช่ไหมเอาเหล็กมาเดี๋ยวคืนโล่เอาเหล็กมาเดี๋ยวให้โล่
ไม่ ไม่
เอาเหล็กมาเดี๋ยวให้โล่
อันนี้จะไปค้าให้ใหม่โล่เขาอยู่ไหน
โล่หวานไม่มีตั้งแต่แรก
มีเป็นคนค้าเองกับมือมาบอกว่าไม่มีได้ยังไงโอ้โห
ไปแล้วนะ
อันเนี้ยโล่เขา
ว่า โอ้โหไม่ได้เก็บมาใช่ไหม
งานหวานเอาโล่ไปนี่โล่หวานนี่โล่หวานนี่โล่หวานเนี่ยตีเอาเหล็กมา เอาเหล็กมา
โอ้ย
เอาเหล็กมาไอเวน
อะไรทำกันไปเลยกูไม่รู้
ทำไมเดี๋ยวนี้พูดแบบเนี้ย
ใครใช้นี่ด่าใคร
ได้เหล็กแล้วไม่ต้องละ
วันเนี้ยพูดประมาณ4-5 รอบแล้วรู้ไหม
อะไรอะไรเอาตีอีกแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เซนรีสปองไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้ซื้อนอนแม่ง อาทีนี้ทำไงอะนอนไปแล้วอ่ะว่าทำอะไรไม่ได้
ทุบเตียงแม่งเลย
The fuck bro
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงทุบเตียงไหน
หวานทุบเตียงปุ๊บทุกคนไม่ได้ set respawn นะ
เอ้าแต่ซันนี่เก็บ
แล้วเลือดเขาเหลือแค่
ทำนะ
มา
ครึ่งหลอดถ้าหวานแตะเขาไป
ซันนี่ซันนี่ซันนี่วาง เตียงวางเตียง
กูเจอของดีเจออะไรอีกอะ
วางเตียงก็ต้องมาขี้ขวาด้วยทุกคนต้องกลับมาก่อน
เดี๋ยว
หวาน หวาน
สวีทดรีมว่ะเฮ้ย
สวีทดีม
หวานทำอะไรลงไป
ฝันหวาน
เดี๋ยวถ้าคนแตกเดี๋ยวไปรับเองก็ได้
อะไรทุกคนแตกเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวไปรับก็ได้
แสดงความรับผิดชอบ
เดี๋ยวมึง
เดี๋ยวจะขับเรือไปรับทุกคน
กูเห็น กูเห็นลำบากทุกทีอ่ะ
อาโกมีขนอยู่มาทำเตียงกันดีกว่าเฮีย โอเคมา
ทุกคนไป set
กูกลับไป
เจอกันกูไปละ
respawn สิทุกคน
บายบาย
กูกลับไปรีเอ้ยกูกลับไปเซตกันนะ
ทุกคน อ้าว ไอแพดหนูทิ้งไปเลย
ไอ้มอมมึง reset ยัง
กูไม่อยู่แล้ว
ไม่เซ็ตเหรอ
ไม่เซตกูมีเตียงติดตัว
เอา
ต่อไป Stranger Things นะเตรียมไว้เลย
อยู่
เรื่องต่อไป Stranger Things
ทำไมจะทำอะไรอีก
ให้นะดูนี่
อ๋อนึกว่าจะฆ่าเพื่อน ขังอีเลเว่นไว้
เป็นวันดูเลยเนี่ย
ไม่ แค่ดูช่วงแรก
อีเลเว่นกูรู้จักแต่เควินเควินอีเลเว่น
ซีซั่นสี่ซีซั่นสี่มา
คุณ
เควินนี่เลย
ปีหน้าแล้วน้ำตาจะไหล
เออซีซั่นสี่อ่ะไหนตอนแรกเขาบอกมา
จริงๆมันต้องมาปีนี้มันติดโควิดแค่น่ะ
ปีนี้ใช่ใช่
ๆโอเคกูจะมาปักไฟที่ทะเลทรายให้สว่าง
เห็นแล้วจ่ายแล้วไง
เกาะไอ้เหี้ยนะ
อืม
เหี้ย
สวมวิญญาณนักสำรวจ
เดียนาโจน อ้าวในมอนนี่
สวัสดีนะ
เออไอเออมันอยู่
หว่า
กูอยู่ข้างๆมึง
ไหนเนี่ย ยังไม่เห็นไอเออเลย
เออ
แตกด้วยเหรอ
มันดิสมันแตก
ใช่เหรอ แล้วใน minecraft มันยังอยู่อ่ะ
ใช่มึงลองพิมพ์โหนไปดิ
เนี่ยกูกด Tab กูเห็นชื่อมันนะ
โหลโหลไอ้นัทให้เกียรติเพื่อนหน่อยโหลโหล
โอ้
พิมพ์อะไรเนี่ย
มันพิมพ์โหนนั่นแหละแต่มันเปิดแคปล็อก
อ้าวทำไมมันเขียนว่าสวีทพิมพ์
โห
<laughs> มึงเดาไม่ออกด้วยเว้ย โอ้ย
โหโหน
เฮ้ยใครเจอคริสตัลมาเนี่ย เอ้ยมันไปขโมยโอ้โหไอเอิร์ธสำรวจคนเดียวแล้วเราอะ
เอาละทุกคนเรารีบนอนกันเถอะแต่สภาพละ
เดี๋ยวนะกูจำทางกลับบ้านไม่ได้อ่ะ
ใช้ pickaxe
ติ๊กแตกอะไรวะ
แล้วก็จับ
เฮ้ยใครเดี๋ยวกูเก็บอาหารแล้วเดี๋ยวกูไป sunken ship หวานมาด้วยไหม
ไอ้ตัวน้องโอ้ย
เดี๋ยวเขาไป
เฮ้ยมีอาหารเพียบเลยเนี่ยเผาก่อน
ของ
ดู King of the World
อย่า ลืมเอาเตียงไปด้วยนะ
อืมอืม
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
นอนก่อนไหมอ่ะนอนก่อนไหมอ่ะนอน
กูไม่รู้มึงอยู่ไหน
กูอยู่หน้าบ้านกูอยู่หน้าบ้าน
ก่อนไหมอ่ะ
กูจะช่วยมึงไง
เถอะเพื่อน
ไหน
เอ้ย
เฮ้ยหน้าบ้านแตกหน้าบ้านแตก
ๆกูกำลังทำงานนักสำรวจเพราะงั้น
กูจะตายแล้วช่วยกูด้วย
นอนไม่งั้นกูตายแน่
มึงไม่โล่เหรอ
นี่กูการอยู่เนี่ยไอ้
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยม่วงเหี้ยอะไรเต็มไปเลย
เอานอนกลับไปนอนนอน
หวาน
โอ้โห
ข้าดาบหินมาสู้แม่งก่อนดิเหี้ยไอเด็กเหี้ยเจอแน่
แล้วไอ้ม่วงเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรเก็บเข้ากล่องสิเวน
ม่วง เฮ้ย
เออ เป็นหลุมเพียบเลย
หวาน
อืม
นี่เตียงสำรอง
ไอ้นะไอ้เขียวก่อนนะไอ้เขียวก่อน
ผมด้วยนะ
ให้หวานแล้วโอเคตามมาไป
เนี่ยสองตัวเนี่ย
อาหารกูหมดแล้วอ่ะ
ขึ้นมา
พลังไป
นี่เนี่ย
ไป sunken ship กัน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยสองหลุม
อ๋อ ผมด้วยนะ
หวาน
ทำไม
เราเป็นโจรสลัด
แล้วมันตายตัวแล้ว
อีกตัวหนึ่งตายหาไปแล้ว
ต้องทำลายหลักฐานก่อน
เฮ้ยหวานรู้ไหมแจ็คสเปโร่อ่ะเคยมาตั้งถิ่นฐานไว้บนเกาะนี้เว้ย
ทำลายหลักฐาน
แล้วมันเรือได้ข่าวว่าเรือมันจมอยู่แถวๆเนี่ย
ใช่เหรอจริงปะเนี่ยท่านนี่ แบ็คโพนะแบ็คโพนะ
อือฮึ
เออเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวไปสำรวจนิดหน่อยเผื่อเจอใช่ไหมหวาน
เห็นน้ำหวานเป็นใครวะ
เห็น ได้ข่าวว่าในนั้นมีเพชรมีเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยหวาน
อุ้ยอ้าวโทษไอ้เหี้ยมึงเห็นน้ำหวานเป็นใครวะเด็ก10 ขวบวะ
จริงๆจริงๆ
มึงอย่าพูดอย่างนี้กูเคยหลงเชื่อซันนี่ในบางเกมมาแล้วเว้ย
เฮ้ยหวาน หวาน นั่นหรือเปล่า
อืม
เพชร
หวานอะไร
เคยหลงเชื่อ
ชื่อเพชรหรือเพชร
แดงๆนั่นหรือเปล่า
ในเด็ก
แล้วกูแตะเพชรเฉย
งง
แจ็คสเปโร่เคยแบบทิ้ง
เออเฮ้ยเล่นเล่นเล่นมาตั้งนานกูเพิ่งได้เหล็ก
map ของมันไว้ ไอ้เหี้ยมืดมาก
โอ้ยมืด เห็นละ
มืดสุดๆ
เอออยากได้กับข้าวอ่ะไม่มีข้าวอะไรเลย
หวานอย่าไปจับแดงๆนะเดี๋ยวตาย
อืมโห
เอาบัวมาตัวหนึ่งแล้วกินเนื้อซอมบี้แล้วกินนม
ไม่มีกล่องเหรอหวานเห็นกล่องปะ ไม่เห็นกล่องเลย
ไม่เห็น
ไม่มีงั้นก็กลับขึ้นไป
ก็ไม่มี
นะ
ไม่เห็นว่าไม่มี
นี่ไงมันดำน้ำไปเก็บสาหร่ายมาเด็ก
เออมันกินได้เหรอวะ
นัดนัด
มันต้องเผาก่อน
นัด
อ่ะ
กูรู้แล้วหนูติดจันคืออะไร
เออ
มันคือหนูถีบจักร
ไอ้หนูถีบไอ้หนูแฮมสเตอร์ที่มันถีบวงกลมๆอ่ะนะ
มันเป็นคำไอ้นี่ คำอุปมา ว่าแบบว่าอยู่กับที่ เห็นหลุดใช่ไหม
โอเคปะ
เป็น
ขึ้นมา
ไอ้ติดจันนะกูเคยได้ยินแต่ไอ้หนูติดจันนี่กูไม่เคยได้ยิน
หนูติดจันเนอะมัน
อะไรวะหนูติดใจ
ติดจักร
เอ้ยเอ้ยกูว่ายน้ำไม่ได้ ติดจัน
หวานเห็นเรือไหม
ติดจัน คือได้ยินจากมึงอะ โอ้
อืม
เดี๋ยวเอาไม้พิเศษกลับบ้านให้
หวานเห็นเรือแบ็คเพร์ลไหม
เผาแล้วแดกใช่ไหม
เฮ้ยหวาน เราเจอวิหารใต้น้ำ
โอเชียนโมนูเมนต์อะนะ
ใช่
เผาแล้วก็แดก
ได้ข่าวว่าวิหารใต้น้ำเนี่ยแจ็คสเปโร่เคยมาสำรวจแล้วในนี้มีทองซ่อนอยู่อะ
อ้าว
ทองของแจ็คสเปโร่ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยมาสำรวจแล้วกัน
อ๋อของอาบิ
ใช่ไหมหวาน
ยังไงก็ได้
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า <laughs> แม่งเหมือนไอ้นี่เหมือนยูทูบเบอร์เด็กกระโปรงอะ
<laughs>
แม่งเหมือนใครวะ
อย่าอย่าอย่าบูบี้
จริงๆมีจริง
พี่วะ
แบบชิคกี้พายอย่างเงี้ย
จริงๆนะเรามันควรจะแบบว่าเราอยู่รวมกันแล้วมันจะสงบสุขใช่ป่ะตอนนี้กูอยู่คนเดียวสงบสุขมากๆเลยเว้ย <laughs> อยู่กับแกะสองคน
เอาไอ้รอมเน็ตดับอีกแล้วเหรอ
อืม เออ
หม้อแปลงระเบิด
หวานเห็นอะไรไหมใต้น้ำเราก็ไม่เห็นอะไรเอาเฮ้ยเจอ Ocean Monument อันที่สอง The fuck bro
เขาจะเห็นอะไรได้ไงแล้วนี่บังข้างหน้าเขาเต็มไปหมด
หวานเราเจอวิหารอันที่สอง
ไปสำรวจสิ
อยู่ติดกันเลย
หวานอยากเห็น
สำรวจตายมันเข้าไปไม่ได้จริงๆเราตาย
อยากเห็นก็กดไอ้นี่ดิกดF5 มอง
F5 โอเค
เปลี่ยน
เห็นแล้ว
ตรงนี้เคยมีคนมาแล้ว เพราะว่ากูเห็นท็อต
ใช่ก็กูเนี่ยแหละ
เอ้ยมันไม่มีเรือจริงเหรอวะถามจริงดิ spawn ให้กูหน่อยก็ได้
โอ้ยทำไมมันหน่วงจัง
เฮ้ยหวาน นี่ไงเรือแจ็คสเปโร่ที่มันชนกับเกาะไงที่เขาบอกไว้นี่แหละ เห็นไหม
ตื่นเต้นจังเลย
เย้
ว้าว
อะไรของ
เอ
สุดยอดไปเลยนะครับ
๊
เฮ้ยนี่ไงสมบัติมัน
โอ้
protection 2 blast protection 1หายใจ
เลยทุกคน
เอ๊ะเป็นไงบ้างครับ
แป๊บ
เรียนเหนื่อยไหมครับ <laughs> โอ้ยไม่นะ เฮ้ย
หวานกระต่าย
จะตาย
เอาเถอะ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ไปหาทางขึ้นไม่เจอ
น้ำหวานน้ำหวานวางเตียงวางเตียง ของลอยไปกันนะ ของลอยไปกันนะ
มาเกิดที่นี่นะนี่
ทำไมไม่วางเตียง
ไปส่งอะไรมา ลองมึงส่งลองใครส่งไฟดับมาลองเหรอ
ฮะ
งอนแล้ว
โอเค
อืมแล้วเนี่ยเดี๋ยว
ปัก
ฮะ
ไฟดับอีกแล้ว
ไปแล้วนะ
งอนแล้ว
ไปแล้วเหรอ เฮ้ยหวานเราเจอคุณไอแผนที่ไปสมบัติของแจ็คสเปโร่แล้ว
อ๋อเปล่ากูไปฝังไว้เอง
อะไร อย่าทำลายความฝันหวานสิ
<chuckles> ความฝัน
หาวิธีความฝันน้ำหวานเนาะ
ใช่
ฉันมีความฝันและฉันต้องทำให้ได้ จริงๆฉัน
โอเค งั้นกลับบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยออกก่อน รอให้เขากลับบ้านก่อน
เดี๋ยวเขาไปแล้ว
รอให้เขากลับบ้านก่อนไอเวน
พูดรอบที่เท่าไหร่
<laughs>
วันนี้พูดแบบนี้รอบที่เท่าไหร่
รอบที่ร้าน
อืม
อะไรครับนี่
พูดคำนี้รอบที่เท่าไหร่
อะไรครับนี่
พูดมันซ้ำ
ไม่นะ
เอ๊ะกลับบ้านทางไหนวะ <laughs>
ทางที่เธอมา
หลงทาง ว่าหลงทางแล้วอะช่วยบอกพิกัดหน่อย
ที่ฝรั่งเศส เป็นตัวแทนประเทศไทยไป ความสามารถล้นเหลือ
โอเค ถึงบ้านแล้วเพื่อนๆมา
ว้าว
พี่นัทแล้วพี่
พร้อมกับแผนที่
ทำอะไรอะ
พิธี
อะไรอะ วนอีกทีบวชแล้วนะ
มาแล้วเพื่อนๆสวัสดีเฮ้ยสมบัติอยู่บนเกาะเราเลยเนี่ยดูดิดู
มันไปยืน
อยู่เกาะเราเลย
ออกแล้วออกแล้ว มาแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ Help me ตีทำไมเจไล่อ่ะ
อะไร
เอาเฮ้ย จะตายแล้วนะนี่
เอาชุดมา
ชุดอะไรนี่มัน Gucci belt
เหลือเอาชุด ไป
Gucci belt เลย
งูมันเลื้อยเข้ามา
นี่เอาชุดมา
ไอ้จะตายเวนจะตาย
เอาชุดมาก็เอาชุดมา
เอากางเกงไปขอหมวก
ไม่เอาเอามาหมดเลยเอามา
เราเอาหมดเลยอ่ะจะให้เขาแก้ผ้าตรงนี้เลยอ่ะอายคนอื่นเขา
นั่นแหละ
หวาน
อ้าวของในตัวเขาหายไปหมดเลยตอนนี้
ก็หวานตายเริ่มเป็นเรื่องไงนี่ขอไปแกะหวานอันนี้หวานนี่หวานนี่หวาน
อยู่ นอนอยู่ที่กันไหน
นี่หวานมีแค่แน่หวานอ่ะ
เราให้เขามาฟรีๆแบบนี้อะ
อะไรนะ
โล่เขาอะโล่เขาอะ
โล่หวานไม่มี
มี
เขาก็ให้ไปแล้วไง
ไม่ใช่
เขาไม่มีโล่ให้หวานอ่ะเขาให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โล่อะยูโน่ยูโน่ ไม่ก็แล้วตอน
ไอ้กิฟโล่ already นะ
ก็ตอนนั้นตายโล่มันก็ต้องพักว่ะ
โล่มันก็หายเดี๋ยวเพราะหวานทิ้งของไว้อ่ะ
มันก็หายไปแล้วเหรอ ตอนนี้เก็บมาไม่ใช่เหรอ
ไม่เก็บไม่หมดไง
อาชีครับเป็นไรครับอยากกินนมไม่เกี่ยวเค้ก
นอนอยู่ที่กันไหนเนี่ย
อาชินอนเอลงมา
ก
เดี๋ยวู
แป๊บนึง
โอ้ยเด็กนี่
จะมาทำไม
เด็กนี่หลังก็ไม่แข็งคอ
เอาหวานเอาไปอยากได้โล่ไปเลย
โอ้ย เด็กตัวเหลวเป็นน้ำ
กูกำลังพยายาม
พี่ พี่ครับรอแป๊บนึงครับ
เอาไงต่อมี potato เน่าอ่ะเอ้หวานอยากกิน potato เปล่าเขาเหลือให้หวานเล่นเนี่ย กินสิ
ไม่
อร่อยมากซื้อมาจากอเมริกา
เฮ้ยต้นเราเนี่ย กินได้เหรอกินไม่ได้
กินได้กินได้
กินให้ดูดิ
เลอะ เนี่ย ยำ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 
แต่นี่เขาเห็นเขาไม่ได้เป็นเด็กอายุ
นั่นแหละ
อ้าวก็เขาเต็มเขาหิวเต็มอ่ะต้องรอให้มันลดอ่ะ
มานี่ดิ
อะไร เอาเฮ้ยตีทำไมนั่นเลือดนั่นไม่ใช่อาหาร
เอาเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวมา
เย้
Best friend forever มึงทำเพื่อนเหรอมึงหมาเหรอ
ได้หมด ได้หมด
เฮ้ยจริงยัง
เบสเป็นไฟเว้ย
ใช่
เนี่ยหวานเขากินให้ดูแล้วเนี่ย
ไหน
เนี่ยเห็นไหมไม่เห็นเป็นไรเลย
ก็ว่าทำไม
โอ้โหเธอเธอจะตาย
ก็ว่าทำไมแถวนี้ไม่มีแต่แกะ
ไม่ตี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 เดี๋ยวเจ็บมือไม่ตีไม่ตี
เฮ้ย เอาน้องไปเอ
ไม่
โอ้
าน้องยัด
กูไม่เจ็บ
ไอเนี่ย
โอ้ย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 ไม่ตี
ยัดยาสลบใส่น้องอ่ะแล้วให้น้องไปนอนดิ
บ้าแล้วไม่ใช่
เออแล้วเอาเบอร์รี่ดำยัดใส่น้อง
โอ
อ่า
้
แม่ง
narcotic ก็ได้จะได้ผลเลย
อาโคติกอาร์คเล่นอาร์คมากไป เล่นอาร์คมาก
เฮ้ยพูดถึง ARK แล้วเราต้องอัดเกม ARK ด้วยนะนี่
เดี๋ยวค้าง กระตุกไตหา
กระตุก วัน frame per second
Per minute เดียวหวาน
แต่นี่ไปยัง
เฮ้ยเราเพื่อนมาก่อนสิเพื่อนยังมาไม่ครบเลย
ไป
ถ้าไปไปกันเลย
ได้ไป
อะไรนะไม่มาด้วยกันเหรอ
ไปจนภัย ไปผจญภัยกัน
เอายังไม่มาด้วยกันจริงเหรอ
จับไม่ได้
ตายไหมเพื่อน
อยู่ในถ้ำ
ก็ฆ่าตัวตายไงเพื่อนมึงจะได้กลับมาบ้านเลย
ของโตหมดเลย มีหมาด้วยตัวหนึ่งเนี่ย
มา ยืนไหมครับยืนไหม
นี่มาหมามันวาร์ปตามมาได้
โอ้โห
ไม่ต้องห่วงกู กูปลอดภัยอยู่ที่เอาโพส
ซันนี่ต้องเอาเตียงไปไหมต้องเอาเตียงู
โอ้ก
ซันนี่เอาเตียงไปปะ
ต้องไปประชุมเลย
เตียงไปด้วยเดี๋ยว
งั้นหวานเราจะไปกันสองคนใช่ไหมงั้นได้
เอาไปด้วย
เอาเราจะจิกเตียงตรงนั้นไม่ได้นะมีคนอาจจะ set spawn ไว้
จะสปอนเตียงไหนอะ
เตียง เตียงขวาสุดที่ห้องก็ได้เตียงขวาสุดนี่
เตียง หยิบหวานวางไม่ทันแล้วแหละไหนๆก็เก็บมาแล้วงั้นไป
ห้องไหนด้วย
ไป
ใครก็ตามที่จะอยู่บ้านเฮ้ยเจอลาวา
จะสปอนเตียงล่างสปอน
เฮ้ยเจอ เฮ้ยเจอเหล็ก
ไอ้เหี้ยไป ขึ้นเรือมาเวน
เฮ้ย เฮ้ยเจอเลวีน
แลกกี้
ไม่ไปดีกว่าเนอะ
โอเคหวานล่ะ มาสำรวจแผนที่แจ็คสเปโร่
โอ้ เป็นอะไรคะ ขับอยู่ปะ
ไม่
อ๋อโอเคแป๊บนึง ขับไปเลยก็ได้
ไม่จะตีหวาน น้ำหวานน้ำหวานกำลังจม น้ำหวานกำลังจมน้ำ น้ำหวาน
ไปอยู่หน้าจอ
น้ำหวานน้ำหวานน้ำหวานกำลังจมนะ
เออมีลาด้วยนะ
น้ำหวาน น้ำหวานกำลังจะตาย น้ำหวาน
เย่ ดีใจด้วย
น้ำหวาน แอะ
ดีใจด้วยได้จากโลกนี้ไป
โอ
มันโชคดี้แล้ว
ของหวานลอยขึ้นมา
จะได้ไม่ต้องทรมาน โลกที่มันโหด
อ้าว
น้ำหวานน้ำหวานจมน้ำตาย
โอ้โห ทำไมอยู่จมน้ำอ่ะ
ก็หวานตกเรือ
ก็จมน้ำไง
อ้าวแล้วตกจากเรือได้ไง
เรือพังน่ะ
เรือพังแน่ใครตีอ่ะ
คนรอ
แล้วตีหาอะไรอ่ะ
<laughs> อาหวานของหวานอยู่กับเขา
ฮะ ตีหาอะไร
เอาไป
ตีหาอะไร
ตีหาน้ำหวานอะ
ตีหาอะไร
เอากางเกงไปใส่ไปนู่นเอา copper ไปเอา pickaxe ไป
ตีหาอะไร เอาเขาไม่ใส่กางเกงเขาจะโป๊ะ
เรื่องของหวานเลยเอาไปเอาไป
อ้าว
เอาไปเอาเตียงไป
มาให้อะไรอะไร
เอาเนื้อเน่าไปเอาซีดไป
เนื้อเน่าไม่มีเนื้อเน่าไม่มี
เอาฮะ
ไปแล้วถ้าซันนี่ไม่ไปเขาไปแล้ว
อะไรไม่ขอเอ้ยรอก่อน
ไปแล้วนะ
เอ้ยรอก่อนเอ้ยไอ้ชาย
ไปหรือไม่ไป
ไอ้เอิร์ธมึงมาด้วยไหมไปเอาสมบัติแจ็คสเปโร่น่ะ เฮ้ยก่อนเข้านรกเราต้องไปนี่ก่อนสิ ไม่หวานไปไปกัน เพชรมันด้วยเปล่า
โอเค
เออหวานหวานมีโล่ด้วยเก็บโล่ด้วยนะ
อุจจาสยนะ
อ่าไม่นะ
เก็บโล่ด้วยดิ
ไหนอะ
นั่นไง
ไหนโล่เขาอะ
เอาไป
เธอถือโล่ทำไมสองอัน
I need a book กูมีหนังสือ มี6เล่ม แป๊บนึงนะ ชาวเอฟอ่ะเอาไป อ่ะหวานปะ ไปสำรวจกันเลย ดูจากทางแล้วมันน่าจะอยู่ประมาณนู้นนะหวาน
อืม
เอ๊ะเหลืออยู่ฝั่งนู้นนะ
ไปเลยไปทางไหน
โอ้โอ้ชนชนชนโอ้ โอ้
ใส่ shader ทีตาจะบอด
ไอ้มันจะมืดอีกแล้วเหรอหวานเราไม่ได้สำรวจสักทีเนี่ยมันมืดตลอดเลย
หาที่ใกล้ๆแถวนี้นอน
2,000 years later.
เราเจอพื้นที่แล้วเอ้ยเราเจอนี่แล้วเจอสมบัติเกาะสมบัติ
Efficiency ขุดเร็วไง
อืม
เราเจอเกาะสมบัติ
เอ เอ
เกาะนี้แหละเกาะสมบัติ
อืม
เจอสักทีหาตั้งนานแต่เจออีกแมปหนึ่งอะ
อ่ะ อ่าไม่กี่ออกแล้วไม่กี่หลอกแล้ว
ใช่อันนี้ป่าวะ
เกาะนี้เหรอฉันเนี่ย
ไม่รู้ดิ อาจจะไม่ใช่ก็ได้
พูดก่อน get out
อ๋อเกาะ
พูดติ get out get out
เกาะนี้ถูกแล้วหวาน
อืม
มา อยู่หวานเรามาขุดกัน
get out อะ
อ่ะเจอเลยวะ
พูดอะไร อ้าว
มันเจอง่ายๆเอ้ยสวยเอาหวานเอาเพชรมา เอาเพชรมา ไปรอเอาทองมาหวานเขาไม่ของเลยเออหวานเก็บก็ได้เอาไป
<laughs> อืม โอเค ได้หมดแล้ว
เอาเพชรไปดิทิ้งเพชรทำไมได้มากี่ก้อนเนี่ยเพชรเนี่ย
ได้มา สองก้อน
เก็บไอ้นั่นด้วยดิได้กี่ก้อน
สองก้อนทำไมต้องตีสองก้อนไง
มี2ก้อนเท่าเดิมเหรอ
สองก้อนก็ดี
ในกล่องมี12โอเค
14ละ
เอาแล้วมีแค่กล่องเดียวเนี่ยนะ
ฮะ
ก็นั่นแหละมันมีแค่กล่องเดียว
ไม่ไอ้แมปหนึ่งมันมีไอ้ อ่าไอ้กับกัปตันแจ็คสเปโร่น่ะ เขาแบบซ่อนแบบกล่องไว้ทั่วโลกเลยหวาน
อืม อือฮึ
เราเพิ่งหาไป1 ใน 100 ล้านเอง ที่จริงมันมีอีกหลายเกาะเลย
โอเค
ไอ้นี่มันเกาะเดิมวะเนี่ย
โอเค
เออแมปอีกอันหนึ่งมันก็อยู่ชี้มาที่เดิมนี่หว่าหรือเปล่าวะ เออ
ขึ้นเรือ
เอ้า อะไรเขาหวานกลับบ้านถูกเหรอ
นี่อะไรแมปเหรอ
ใช่ เออแมปมันชี้มาที่เดียวกันเอ๊ะหรือเปล่าวะหวานกลับไปก่อนดิกลับไปก่อนดิกลับไปก่อนดิ
แมปลงไปแล้วเร็ว
ไม่ไอแมปเขาหมายถึงแมปนี้ เราก็อยู่จุดเดิมนะมันมีอีกกันเหรอมันชี้มาที่เดียวอ่ะ มีโอกาสมันจะซ้ำกันไหมเนี่ย เขา
มีนะ
ว่ามันซ้ำกันอ่ะหวานทิ้งมันไปเลย
เขาไม่ได้เก็บมา
แมปกากก็นั่นแหละเขาหมายถึงเขาเดี๋ยวทิ้งไป
อ่ะขึ้นรถมาขึ้นเรือมา
มา
จะพายแล้ว
กลับบ้านถูกไหม
อันนั้นน่ะแผนที่อันนั้นน่ะก็ซ้ำใช่ปะ
ที่ก็เหมือนกันนะเหมือนกัน หวานกลับบ้านทางนั้นก็ผิดแหละไปทางนู่น ไอ้นี่ไปซ้ายหน่อย เออตรงไปชิป
Started when an alien device did what it did. He stuck itself upon his wrist with secrets that it hid. He's got superpowers, he's no ordinary kid, he's Ben 10. So if you see him, you might be in for a big surprise. He'll turn into an alien before your very eyes. He's slimy, freaky, fast and strong, he's every shape and size, he's Ben 10.